กลับมาชมภาพความคึกคักของสนามบินสุวรรณภูมิกันต่อเลยนะครับทุกคนวันนี้เราอัปเดต 9 พฤศจิกายน 2022 นะครับแล้วจะพาทุกคนไปดูเส้นทางเดินขาเข้าระหว่างประเทศนะครับ Exit B Boy C Cat Mail แล้วก็จุดรอรับผู้โดยสารต่างๆซึ่งก็จะเห็นว่าเนี่ยครับจะมีหลายๆท่านที่มารอรับญาติมารอรับผู้โดยสารอยู่เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูกันหลายๆฝั่งหลายๆจุดเลยเริ่มตั้งแต่โถงอาคารผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศ Exit C Cat Mail นะครับซึ่งเวิร์กนี้ก็จะเป็นขาเข้าระหว่างประเทศที่สามารถออกที่ประตู 9 ก็ได้ประตู 10 ก็ได้นะครับทุกคนช่วงบ่ายๆต้นๆนะครับก็จะเริ่มเห็นผู้โดยสารที่เดินออกจากโถงมาเรื่อยๆนะครับบรรยากาศคึกคักพอสมควรมีทั้งผู้โดยสารทรงเอเชียทรงยุโรปนะครับปะปนกันมาเข้ามาในโถงเรื่อยๆเลยนะครับในเวิร์กนี้นะครับตรงบริเวณประตู 8 ข้างบนชั้น 3 ก็สามารถมายืนรอผู้โดยสารก็ได้นะครับมองลงมาก็จะเห็นผู้โดยสารที่เดินออกมาจากโถงอยู่เรื่อยๆเลยนะครับถือได้ว่าช่วงเวลาต้นเดือนพฤศจิกายนปีนี้มีผู้โดยสารมาสนามบินสุวรรณภูมิกันเยอะเลยเราจะเดินลงจากชั้น 4 นะครับทุกคนเพื่อไปดูบรรยากาศโถง Exit C ที่ชั้น 3 กันบ้างนะว่ามีมุมไหนบ้างนะครับตรงนี้เลยนะครับชั้น 3 ตรงบริเวณประตู 9 นะครับก็สามารถมายืนรอรับญาติมารอดูผู้โดยสารซึ่งก็จะมีกลุ่มน้องๆมารอศิลปินเยอะเลยนะครับอยู่ใกล้ประตู 9 ตรงนี้นี่เองเลยนะครับทุกคนและก็จะมีจุดแลกเงินของ K-Bank นะครับให้บริการผู้โดยสารด้วยนะครับมาใช้บริการได้เนี่ยน้องๆเยอะเลยนะครับทุกคนวันนี้รู้สึกว่าจะมีศิลปินเกาหลีมานะครับน่าจะเป็น JB นะครับผมก็เซเว่นแล้วเวิร์กนี้นะครับลงมาชั้น 2 แล้วนะครับประตู 8 ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ญาติๆมารอรับผู้โดยสารมารอรับญาติของตัวเองได้แบบใกล้ๆเลยนะทุกคนอยู่ชิดติดเลยมีรั้วเหล็กกั้นอยู่เดี๋ยวเราจะเดินต่อเนื่องไปที่ทางทิศตะวันออกมากขึ้นนะครับมองไปข้างล่างก็จะเห็นกลุ่มผู้โดยสารที่มารอขึ้นรถทัวร์ไปต่างจังหวัดด้วยนะครับ เวิร์กนี้จะเป็นชั้น 2 ประตู 8 ต่อประตู 7 นะก็จะมีเคาน์เตอร์ของรถเช่าเยอะมากๆครับทุกคนเยอะจริงๆแล้วก็มีผู้โดยสารมาใช้บริการอยู่เรื่อยๆเลยนะครับข้างนอกมีน้องๆมารอศิลปินอยู่ข้างนอกอาคารก็มีทุกคนนี่ครับเป็นเวิร์กของรถเช่านะครับอยู่บริเวณประตู 7 ต่อประตู 8 ของชั้น 2 นะครับทุกคนก็ถือว่าในช่วงเวลานี้ผู้โดยสารที่เดินอยู่ในโถงขาเข้าระหว่างประเทศเดินทางเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับมาเป็นกลุ่มมาเป็นระลอกระลอกเลยนะเป็นบรรยากาศที่ดีจริงๆครับทุกคนในเวิร์กนี้เป็นเวิร์กประตู 7 กับประตู 6 นะครับก็จะมีทั้งรถเช่านะครับให้บริการด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินลงไปข้างล่างนะครับทุกคนเพื่อไปดูแบบใกล้ๆเลยว่ามันมีอีกจุดไหนที่เราสามารถไปรอรับผู้โดยสารได้นะครับตรงนี้จะเป็นประตู 7 นะครับมี DTAC กับ AIS นะครับเราเดินวนมาข้างหลังด้านหลังประตู 7 นะจะมีที่นั่งสำหรับให้ญาติๆมารอผู้โดยสารนะครับเดินตรงตามผู้โดยสารกลุ่มนี้ไปเลยนะครับเวิร์กนี้นะครับด้านหน้าประตู 6 ชั้น 2 ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่จะเห็นญาติๆหรือผู้โดยสารที่ออกมาจากในโถงแบบใกล้ที่สุดเลยนะครับทุกคนอยู่ตรงโถง Exit B Boy นะครับอยู่ข้างหน้าประตู 5 กับประตู 6 ซึ่งวันนี้จะเห็นผู้โดยสารที่น่าจะมาประชุมเอเปกนะผมเดานะมากันเป็นกลุ่มใหญ่มากๆเลยครับ เราขึ้นจากชั้น 2 มาชั้น 3 นะทุกคนอยู่บนบริเวณประตู 6 นะ ก็จะเห็นโถง Exit B-Boy ชัดมากๆเหมือนกันครับนี่ฮะผู้โดยสารที่เดินออกจาก position ของศุลกากรออกมาอย่างต่อเนื่องเลยจากสายการบินของเอมิเรตนะครับเส้นทางน่าจะมาจากต้นทางดูไบนะครับก็ถือว่าใน flight นี้มีผู้โดยสารที่ต่อเครื่องจากยุโรปแล้วก็ต่อเครื่องจากหลายๆที่มาเยอะเหมือนกันครับ อีกจุดหนึ่งนะครับอยู่ตรงบริเวณประตู 5 ชั้น 3 ถัดมาอีกนิดเดียวนะครับใกล้ๆกับ Starbucks ก็มองลงมาข้างล่างเห็นผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศ Exit B-Boy แบบชัดมากๆนะครับถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่มารอรับผู้โดยสารได้แบบ ringside มากๆเลยผู้โดยสารจะเดินตรงจากประตู 5 ไปประตู 4 ก็ได้นะครับทุกคนเวิร์กนี้เราก็จะเห็น tour agency นะครับมารอติดป้ายรอรับผู้โดยสารแล้วก็ผู้โดยสารที่ทยอยเดินออกจากโถงนะครับผ่านประตู 5 ไปประตู 4 ประตู 3 ต่อไปเรื่อยๆก็ได้เหมือนกันครับทุกคน ก็จะเห็นว่ามีหลายจุดนะครับในสนามบินสุวรรณภูมิที่ญาติๆหรือ tour agent มารอรับผู้โดยสารได้แบบใกล้ชิดเลย มีหลายบริการที่เปิดรองรับผู้โดยสารแล้วในสนามบินสุวรรณภูมินะครับไม่ว่าจะเป็นขายซิมหรือแลกเงินนะครับเดี๋ยวเราเดินย้อนกลับมาทางทิศตะวันตกอีกนิดนึงนะผ่านร้านค้าที่ยังคงปิดอยู่หลายร้านเลย มายังโถง Exit 4 Cat Mail นะครับก็จะมีอีกจุดหนึ่งที่สามารถมองลงมาแล้วเห็นทางเดินผู้โดยสารชัดก็คือชั้น 3 ประตู 8 นะครับมองลงไปเห็นผู้โดยสารเยอะมากๆ แล้วก็ใกล้ด้วย ข้างนอกก็ยังมีกลุ่มน้องๆที่มารับศิลปินยังรออยู่กันเหมือนเดิมนะครับทางเดินสำหรับผู้โดยสารนะครับมีการเปิดหลายบริการเพื่อรองรับไม่ว่าจะเป็น tour agent นะครับรถเช่านะครับซิมและซิมการ์ดต่างๆนะครับเปิดพร้อมให้บริการผู้โดยสารแล้วนะครับในตอนนี้เราเดินอยู่ตรงบริเวณชั้น 2 ประตู 4 ซึ่งเป็นจุดที่มีผู้โดยสารกับ tour agent รออยู่เยอะมากๆญาติๆมารอเยอะมากๆในเวิร์กนี้นะครับชั้น 2 ประตู 4 นะครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูบรรยากาศข้างในนะของ tour agent ที่ติดตั้งป้ายเต็มไปหมดเลยอะว่าผู้โดยสารจะเยอะหรือเปล่าในเวิร์กนี้โอ้โหดูดิทุกคนมีป้ายเต็มไปหมดเลยนะครับทุกคนแล้วเราจะเดินมาถึงชั้น 2 ประตู 3 ซึ่งเป็น meeting point ซึ่งเราจะบอกเสมอเลยว่าถ้าเกิดหาใครไม่เจอนะครับให้มารอกันที่ชั้น 2 ประตู 3 นะครับ meeting point ก็จะหากันง่ายหน่อยพร้อมกับมีป้ายข้างบนนะครับ meeting point เห็นแบบชัดเจนเลยในช่วงเวลาต้นเดือนพฤศจิกายนถือว่าผู้โดยสารมากันเยอะมากๆในช่วงนี้นะครับแล้วก็มีกิจกรรมหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่ศิลปินเกาหลีมาจัดงานในประเทศไทยแล้วก็มีน้องๆมารอรับกันแบบนี้นะครับถือว่ามีความคึกคักมากๆเลยเวิร์กนี้ก็ยังคงเห็นผู้โดยสารทั้งโซนเอเชียและโซนยุโรปนะเดินกันอยู่ในอาคารผู้โดยสารชั้นหนึ่งกันเยอะมากๆเลยครับทุกคนถือว่าบรรยากาศที่ดีสุดๆนะครับหวังว่าเราจะเป็นเจ้าบ้านที่ดีและต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองแบบนี้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจกันต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามรับชมคลิปกันมาอย่างต่อเนื่องจนจบเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็ฝากกด subscribe ช่องให้ผมด้วยถ้าเกิดท่านใดยังไม่ได้กดนะครับจะเห็นว่าเวิร์กผู้โดยสารเวียดนามเยอะมากๆเลยในโซนนี้นะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยครับแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ